สวัสดีครับกับผม Call Center ผู้ตอบคำถามนะครับ วิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานกล้อง Wi-Fi รุ่น ดับเบิลยู ไอ พี สองแปดสี่ เอฟ ขีด ดับเบิลยู ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวกล้องก่อนเลยนะครับ ตัวกล้องนะครับให้เรานะครับก็เสียบอะแดปเตอร์แบบนี้ก่อนนะมันจะมีอะแดปเตอร์มาให้เราก็ ทำการเสียบอะแดปเตอร์กล้องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเรามาดูในส่วนของสถานะไฟกล้องนะครับ ถ้าเขียวแบบนี้นะครับแสดงว่ามีการเชื่อมต่อแล้ว เราต้องกดรีเซ็ตก่อนนะครับ วิธีการกดรีเซ็ตนะครับให้ ลูกค้านะครับกดแช่ประมาณ สิบถึงสิบห้า วินะครับ โดยประมาณนะครับ ปุ่มรีเซ็ตของเขานะครับจะอยู่ใต้กล้องแบบนี้เลยนะครับ จะอยู่ตำแหน่งเดียวกับที่ใส่เมมนะครับ การใส่เมมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูในการใส่เมมก่อนเลยแล้วกันนะครับ เอาไขควงนะครับ ขันน็อตตรงนี้ออกนะครับ สองตัวนะครับ แบบนี้นะครับผมแล้วก็จับจุกตรงนี้นะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ ก็จะเห็นตำแหน่งที่ใส่เมมตัวนี้นะครับ ตำแหน่งที่ใส่เมมนะครับ ก็นี่เลยนะฮะ เราก็ดูตามรูปมาเลยนะครับ ก็เอา เอาออกยากนิดนึง นี่นะครับ เมมนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ให้ นะครับเอ่อให้วางเมมนะครับ แบบนี้นะครับผม เหมือนในรูปนะครับผมแล้วก็กดดันเข้าไปอย่างนี้นะฮะมันก็จะเด้งๆนิดนึงนะครับ เหมือนเดิมนะฮะ ก็ กดเข้าไปดังกึกนะครับ แล้วก็ใส่เรียบร้อยนะครับ ขันเข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวกดรีเซ็ตนะครับ ก็ดูสถานะไฟหน้ากล้องด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะกดปุ่มรีเซ็ตนะครับ กดแช่ไว้ประมาณนะครับ เอ่อ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะครับ ไฟนะครับมันจะกลายเป็นสีแดงนะครับ ก็กดให้ไฟดับนะครับ แล้วเดี๋ยวไฟมันจะขึ้นมาเป็นสีแดงนะครับ อ่า ถ้าแบบนี้เราปล่อยมือเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็รอมันสักครู่เลยนะครับ เดี๋ยวกล้องเนี่ยมันจะไฟมันจะกระพริบเป็นสีเขียวๆนะครับ ก็ถ้าพริบเขียวแล้วก็น่าจะพร้อมนะครับในการใช้งานนะครับ แต่ตัวนี้มารอดูนะครับผม ระหว่างรอนะครับ เรามาโหลดแอปกันเลยดีกว่านะครับ ก็ เดี๋ยวเข้าไปที่ เอ่อ Play Store นะครับ เข้าไปที่ Play Store ครับ ก็ตัวนี้นะครับเราจะใช้เป็นแอปเอ่อ iMu Lite นะครับ ไอ เอ็ม โอ ยู นะครับ iMu Lite แอปตัวนี้นะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ติดตั้งได้เลยนะครับสำหรับอันนี้เนี่ยผมได้ติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้มีให้อัปเดตเดี๋ยวผมอัปเดตก่อนละกันนะครับ อ่าระหว่างอ่าเห็นไหมฮะตอนนี้ไฟของกล้องนะครับก็เป็นสีเขียวกระพริบแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าอันนี้คือกล้องสถานะพร้อมที่จะแอดเข้าในมือถือเราแล้วนะครับ หลังจากที่ผมอัปเดตแอปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเปิดแอปขึ้นมาเลยนะครับใช้เป็นแอปตัวนี้นะครับก็ เป็นแอป iMoLight นะครับเดี๋ยวตัวนี้นะครับเรามาลงทะเบียนกันก่อนนะครับ เราก็กดที่ลงทะเบียนนะครับก็ ตรงนี้ Thailand ครับถัดไปครับผม ตัวนี้มีให้เราเลือกนะครับจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือว่าอีเมลก็ได้นะครับถ้าอีเมลก็กดตรงด้านล่างนะครับผมจะลงทะเบียนเป็นอีเมลแล้วกันครับ ด้านบนเนี่ยผมก็จะพิมพ์อีเมลของผมเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับรหัสผ่านตรงนี้คือรหัสผ่านที่เขาให้เราตั้งขึ้นมาเลยนะครับอีเมลก็คือในส่วนของอีเมลรหัสผ่านนี้สำหรับเข้าแอปนะครับเราตั้งใหม่ได้เลยนะครับรหัสผ่านตรงนี้ไม่ใช่รหัสผ่านของอีเมลนะครับอันนี้ ผมตั้งรหัสผ่านนะครับเสร็จแล้วนะครับกด ด้านล่างนะครับฉันเนี่ยติ๊กด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็กดถัดไปนะครับ จากนั้นนะครับก็ เดี๋ยวไปดูรหัสการตรวจสอบนะมันจะเข้าส่งไปในอีเมลเดี๋ยวเราเอามากรอกตรงนี้นะครับ เข้าไปเช็คที่อีเมลนะครับ มาแล้วนะครับ iMu นะครับ easy for ไอ พี ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรหัสตรงนี้นะครับที่เราเห็นนะครับสาม หก สอง หก เจ็ดตัวนี้นะครับแล้วก็เอาไปกรอกในหน้าเมื่อสักครู่นี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับกดถัดไปนะครับ จากนั้นนะครับก็ลงทะเบียนเสร็จสิ้นนะครับตรงนี้มันจะให้เรา รับข่าวสารอะไรนี้ถ้าเราไม่ไม่ไม่ซีเรียสไม่ธุระอะไรก็กดไม่ใช่ตอนนี้นะครับ อ่าตัวนี้เรากดต่อมาแล้วกันนะครับเลือกเป็นต่อมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าแอปโล่งๆแบบนี้นะครับ ที่สังเกตเห็นก็จากนั้นนะครับก็กดบวกด้านบนขวามือนะครับตัวนี้นะครับในการแอดกล้องเราเลือกสแกน คิว อาร์ Code ครับผม อ่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ตัวกล้องได้เลยครับผมตัวกล้องนะครับมันจะมี คิว อาร์ Code อยู่ตรงนี้นะครับตรงที่ ตูดกล้องนะครับแล้วก็ไปสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อ่าหลังจากสแกนติดนะครับผมก็ก็มันจะมาอยู่หน้านี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราผมแนะนำให้กดบันทึก คิว อาร์ Code ไว้นะครับในกรณีที่เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นสติกเกอร์มันอาจจะลอก หรือว่าอาจจะมีรอยขีดข่วนจนมันอ่านไม่ได้นะครับตรงนี้ ให้เราเอ่อกดบันทึกไว้นะครับมันก็จะอยู่ในคลังภาพของมือถือเรานะครับ กดบันทึกไว้ก่อนนะอ่ะตัวนี้เราสแกน คิว อาร์ Code ขึ้นมาได้นะครับเรากดถัดไปนะครับ จากนั้นนะครับมันให้เราตรวจสอบนะว่า อุปกรณ์ของคุณเปิดอยู่นะอันนี้เราเสียบปลั๊กอยู่แล้วแน่นอนนะครับแล้วไฟกระพริบ ช้าๆนะครับของไฟสีเขียวนะมันกระพริบอยู่แล้วก็รหัส Wi-Fi เราก็มีอยู่แล้วนะครับเรากดถัดไปเลยครับผมรหัส Wi-Fi ของบ้านเรานะครับ ตัวนี้นะครับมันจะเชื่อมให้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของกล้องก่อนนะครับตัวนี้เราก็แตะเชื่อมต่อไปเลยนะครับ อ่าจากนั้นนะครับมันก็จะเด้งมาหน้าที่จะให้เราใส่รหัส Wi-Fi ของบ้านเรานะครับทีนี้เราก็เลือกเลยนะ ของผมเนี่ยนะครับก็จะเป็นเอ่อ ซี ซี ที เอฟ หนึ่ง ตัวนี้นะครับผมก็เลือกเป็นชื่อ Wi-Fi บ้านเรานะครับแล้วก็พิมพ์รหัส Wi-Fi บ้านเราเข้าไปนะครับ ตัวนี้เราก็บันทึกรหัสผ่านไปเลยกันเลยกดถัดไปครับผม ทีนี้รออย่างเดียวเลยนะครับรอมันเชื่อมต่อเลยนะครับ มันจะอยู่ประมาณเอ่อ นี่แหละครับประมาณ ไม่ต่ำไปกว่า แปดสิบเท่าไหร่ฮะมันก็จะเชื่อมต่อได้เลยนะครับผมอันนี้มันก็เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เราสามารถตั้งชื่อกล้องได้นะครับ เปลี่ยนได้นะครับแต่ตัวนี้ผมขอเป็นแบบเดิมทีแล้วกันนะครับผมกดเสร็จสิ้นเลยครับผม อ่าตัวนี้มันจะเป็นในส่วนของคลาวด์นะครับก็คือการบันทึกบนคลาวด์นะครับตัวนี้มันก็จะมีค่าใช้จ่ายของมันตัวนี้เราถ้าเรามีเมมเราก็บันทึกลงเมมไปนะครับตัวนี้เรา เลือกไว้ว่าเอาไว้ภายหลังแล้วกันนะครับ ครับเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมแค่สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็กดไม่กี่จึกเท่านั้นนะครับก็ สามารถที่จะ ดูกล้องออนไลน์ได้เลยนะครับ อ่าอันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วครับผม นะครับกล้องตัวนี้นะครับผมต้องขอประทานโทษลูกค้าที่ซื้อไปก่อนหน้านี้แล้วนะเพราะว่ากล้องตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถ two way talk ได้นะครับจะสังเกตเห็นว่ามันไม่มีฟังก์ชันที่เป็นรูปไมค์เลยนะครับผมในในหน้าแอปนะครับก็คือ มันไม่สามารถพูดไปหากล้องได้นะครับแต่เราสามารถได้ยินเสียงจากฝั่งกล้องเพราะกล้องตัวนี้เนี่ย มันไม่มีลำโพงนะครับมันมีแต่ไมค์นะครับ ซึ่งไมค์มันก็จะอยู่นะครับบริเวณ นะฮะเห็นว่าเงาเงาที่ผมทำวนๆอ่านั่นแหละครับผมนั่นคือน่าจะเป็นในส่วนของไมค์นะครับไม่ไม่มีลำโพงนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับก็ อย่างสปอตไลท์ตัวนี้นะครับมันเอาไว้เปิดสมมุติเราดูแล้วก็มีอะไรไม่ชอบมาพากลแล้วก็เปิดเลยนะครับมันก็จะกระพริบนะครับ อ่านะครับก็ มันก็จะพริบลักษณะนี้นะครับ หน้ากล้อง นี่ก็ปิดนะครับ แล้วก็ก็จะมีการตั้งค่านะครับการตั้งค่านะครับก็หลักๆเลยตัวนี้นะครับมันเป็นกล้องที่มีภาพสีตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ เอ่อไปดูนะครับในส่วนของ สปอตไลท์นะครับอ่าไม่ใช่ฮะโทษทีฮะ สปอตไลท์อ่ะตรงนี้เข้ามาดูตรงนี้นะครับสปอตไลท์นะครับเมื่อมีการตรวจจับนะครับเดี๋ยวสปอตไลท์มันจะทำงานนะครับก็เดี๋ยวนี้เราลองเปิดดูนะอ่าเห็นไหมฮะ มันมีการเคลื่อนไหวครับมันทำงานเลย นะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราก็ปิดไปนะครับ back กลับไปนะครับมาดูในส่วนของเอ่อการถ่ายภาพกลางคืนนะครับ การถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยนะครับก็จะมีให้เราเลือกหลายโหมดเลยนะครับส่วน ผมก็จะแนะนำหลักๆก็จะเป็นสองโหมดนะครับก็จะเป็นการถ่ายภาพกลางคืนแบบอัจฉริยะก็ได้นะครับการถ่ายภาพกลางคืนแบบอัจฉริยะเนี่ยก็คือ เมื่อมันมืดแล้วนะครับ กล้องมันก็จะเป็นขาวดำนะครับ มันก็จะเป็นภาพขาวดำนะครับ แล้วพอมีคนเดินผ่านเนี่ย ภาพมันจะเป็นสีให้นะครับ ในส่วนที่เราเลือกเป็นอัจฉริยะนะครับ ก็จะมีคำอธิบายด้านบนนะครับผม ตัวนี้เราเลือกดูได้เลยนะครับ อันนี้ถ้าจะให้ภาพเป็นสีตอนคืนเลยเนี่ย คือถ้าตกดึกปุ๊บเป็นสีตอนคืนเลยให้เราเลือกตรงนี้นะครับ ก็จะมีคำอธิบายด้านบนตรงนี้ ลูกค้าสามารถดูได้เลยนะครับผม สามารถเลือกตามที่ลูกค้าต้องการได้เลย ถ้าลูกค้าโอเคแล้วกดเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ back กลับไปดูในส่วนของ Memory นะครับ เป็นส่วนสำคัญนะครับ ตรงนี้ถ้าเราใส่เมมมาแล้ว อันนี้ผมได้มีการใส่เมมเข้าไปแล้ว นะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็ อันนี้ก็สถานะบอกปกตินะครับ ก็ แต่ถ้าลูกค้านะครับ เพิ่งซื้อกล้องเพิ่งเสียบเมมเข้าไปใหม่นะครับ ก็แนะนำให้ กด format มันสักทีหนึ่งนะครับ อ่ะ ก็กดตรงเนี้ยนะครับ แล้วมันก็จะมีให้เลือกรูปแบบนะครับ แล้วกดรูปแบบ รูปแบบก็แปลว่า format นะครับ แต่ตรงนี้ผม ขออนุญาตไม่ format แล้วกันนะครับ มันมีข้อมูลสำคัญอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยว back กลับไปนะครับ หลังจาก format mem แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูในส่วนนะครับว่าย้อนหลังนะครับ มันดูตรงไหนนะครับ ดูย้อนหลังก็ตรงนี้เลยครับ ดูประวัติวิดีโอนะครับ แล้วก็เลือกที่เป็น นะครับ ในส่วนนี้ อันนี้ก็จะมีการบันทึกมาอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถ เลื่อนดูได้เลยนะว่าเราจะดูช่วงไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีการย้อนหลังขึ้นมาให้เราดูแบบนี้นะครับ การตั้งค่าเบื้องต้นก็ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับกล้องตัวนี้ ก็เดี๋ยวถ้ามีข้อสงสัยในส่วนไหนนะครับ ว่าฟังก์ชันไหนมันใช้อะไรยังไงบ้างนะครับ ก็โทรเข้ามาปรึกษาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ได้ขึ้นโชว์ไว้ในในคลิปนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอแนะนำเพียงเท่านี้นะครับสำหรับกล้องรุ่น ดับเบิลยู ไอ พี สองแปดสี่ F F I T W ตัวนี้นะครับผม สวัสดีครับ